สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก <coughs> ผมกลับมาถึง กรุงเทพ ก็รับประทานอาหารไทยจนกระทั่งสมอยาก เพราะว่าขาดรสเผ็ดมาเป็นเวลานาน ก็มารับประทานพวกแกงเผ็ด พวก ผัด กะเพรา แล้วก็มีต้มยำปลาทูสด เรียกว่ารับประทานกันจนกระทั่ง จะลดน้ำหนักไม่ได้ ไปเมืองนอกมา8 วันน้ำหนักขึ้น กิโลหนึ่ง เพราะว่า ไปกินอาหารที่โน่นซึ่งมีนมมีเนยมากมาย ไม่กินก็ไม่ได้ ร่างกายมันก็จะ ไม่มีไขมันทำความอบอุ่น <coughs> พอกลับมาถึงเมืองไทยก็เลยกินอาหารไทย ให้สมอยาก เพราะว่าที่นั่น มีข้าวกิน กินได้มื้อเดียวเท่านั้นที่ร้านอาหารจีน นอกนั้น เขาหุงข้าวไม่เป็นครับ ผมได้รับข่าว เชิญชวนให้ไปรับประทานอาหาร อินเดีย จากโรงแรม New World Lodge เขาจัดเทศกาลส่งเสริมการขายอาหารอินเดียขึ้น <coughs> เขาเริ่มตั้งแต่วันที่1 มีนาคม จนกระทั่งถึงสิ้นเดือน วันที่31 มีนาคม ก็ยังมีเวลาอยู่อีกประมาณ อาทิตย์เดียวล่ะครับ อาทิตย์เดียวเท่านั้น ก็จะหมดเทศกาลนี้ ที่โรงแรม New World มีทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น เป็นอาหารตามสั่ง รายการอาหารเนี่ย ก็ เขาส่งเมนูมาให้ผมดูด้วย นี่ก็ ผมก็อยากจะเชิญชวนสำหรับท่านที่ชอบรับประทาน อาหารอินเดีย ซึ่ง มันมีอินเดียหลายอย่าง มีทั้งปากีสถาน มีทั้งอินเดีย ที่เป็นฮินดู แต่อาหาร อินเดียที่เรารับประทานนั้นเป็นอาหาร จำพวกมีเนื้อสัตว์ เป็นของมุสลิมเสียมากกว่า อย่างเช่น New World นี่ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นโรงแรมซึ่งไม่เสิร์ฟเครื่องดื่ม ที่เป็นแอลกอฮอล์ จะเสิร์ฟแต่เฉพาะ น้ำส้มน้ำหวานน้ำอัดลม แม้กระทั่งเบียร์ก็ไม่มีครับ เพราะว่า เป็น hotel ที่เขาเคร่งทางศาสนา เมนูที่เขาส่งมาให้ผม เลือกดูนั่นนะ ก็มี อาหารทางเหนือของเขา แถวแถวไคเบอร์พาส ซึ่งเป็นอาหารชนิดปิ้งย่างอบ ด้วยเตารูปโอ่ง ที่เรียกว่าตันดูร อาหารพวกนี้ ย่างในเตาโอ่ง ที่เรียกว่าตันดูรี พวกไก่พวกอะไรต่างๆนะฮะเนี่ย รวมทั้ง ขนมปัง <coughs> ที่เรียกว่านานก็จะอบ ในเตารูปโอ่งนี้ทั้งนั้นเลยทีเดียว เขาเรียกว่า เป็นพวกปิ้งปิ้งย่างๆที่เรียกว่าตันดูรี ก็มีนานเนี่ยนะครับ เขาเรียกซามิเกบับ เขามีเนื้อวัวบดคลุกกับถั่ว เครื่องเทศ ปั้นเป็นรูปกลมๆทอดน้ำมัน แล้วก็รับประทานพร้อมด้วยเครื่องเคียง มีเครื่องเคียง อย่างเช่นข้าวบัสมาตีแล้วก็นาน นานนี่คือขนมปังอบในเตาโอ่ง ของอินเดีย เนื้อแพะ ปาลัก เป็นเนื้อแพะหุงเครื่องเทศกับผักโขม มีเครื่องเคียงเป็นข้าวหรือโรตี เนื้อแพะแคชเมียร์ กัสมิระ แกงแพะแบบข้น อันนี้อร่อยครับ เป็นแกงแพะ แบบ แคชเมียร์แท้ๆเลย รับประทานกับข้าวสวยบัสมาตี อันนี้ของธรรมดาแกงถั่วดาล แต่ตอนนี้เขาไม่มีถั่วเฉยๆที่นิวเวิลด์นี้เขาเอาเนื้อวัว กับถั่วดาล มีเครื่องเทศ ก็ กินกับขนมปังหรือโรตีนี่เอง แกงเนื้อ กับผักโขม มีข้าวหมกไก่ซึ่งเรารู้จักกันดี เป็นข้าวหมกแบบอินเดียครับ แล้วก็กินกับข้าวเกรียบอินเดียสลัด แล้วก็อาจารย์ มีแกงปลา โตปิซ่า ข้าวปลาคลุกเครื่องเทศผัดในน้ำมะเขือเทศและหอมใหญ่ พร้อมกับข้าวหรือโรตี มีมันฝรั่งยัดไส้ แกงถั่วนะฮะ ถั่วโซเล่ แกงตับผัดอันนี้อร่อยครับ ตับวัวเครื่องเทศ พร้อมผัดเครื่องเทศพร้อมโรตี หรือนาน เฉพาะตับเนี่ยเป็นของโปรดของผม แต่ มันไม่ดีกับไต ซึ่งคนเป็นเบาหวานเนี่ย มักจะมีอาการ ที่ ของโรคไตอยู่ถ้าไม่ระมัดระวังตัว ผมไม่อยากจะล้างไต เพราะฉะนั้นก็ต้องงดจำพวกเครื่องในต่างๆนานา แต่ก็ไม่วายครับ ทนไม่ได้ก็สักชิ้นสองชิ้น เหมือนกับปล่อยผีสักวันหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่าไม่ว่าอะไรแต่อยากกินเป็นประจำรวมทั้งพวกผักดองของเค็ม ผมไปกินปลาดอง ที่ ฟินแลนด์มา กลับมาปรากฏว่า มีไข่ขาว ซึ่ง ถึง high normal คือเขาจะมีวิธีดูเกี่ยวกับครีอะตินิน ในเลือด เขาอนุญาตให้ไม่เกิน 1.5 ผมก็เคยทำได้ 1.1 1.2 1.3 1.4 พอคราวนี้ ไปกินปลาดองเข้า มันทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม ทั้งอร่อยอร่อย แล้วแถมยังมีแตงกวาดอง กินพร้อมเข้าไปด้วย สองดอง ดองปลา ดองผัก ก็เลยทำให้ครีอะตินิน สูง ถึง 1.5 เป็น high normal คุณหมออารยาสั่งลดทันที ผมก็บอก กับตัวเองว่า ผมรู้สมุฏฐาน รู้สาเหตุ ว่าตัวเองเนี่ย เจาะเลือดแล้วครีอะตินินสูงเพราะอะไร มาอยู่เมืองไทย เราก็ไม่มีปลาดองกิน เราก็ไม่กินเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่มาจิ้มกับปลาอะไรต่างๆเราก็ไม่กินเต้าหู้ยี้ แล้วก็ไม่รับประทานอะไรที่มันเค็มจัด อย่างเช่นมันฝรั่ง ทอดคลุกเกลือ ไอ้นี่แสลงนักหนาเพราะกินเพลิน เกลือนี่ก็เข้าไปบ้าง มันก็ไปเอฟเฟกต์กับไต ถ้าจะให้ดี ต้องกินอาหารที่เรียกว่า จืดๆไม่ปรุงเลย แต่คนที่เป็นเชลชวนชิมเนี่ย ทนไหวเหรอครับ ทนไหวเหรอ ถ้ากินอาหารไม่ปรุงรสเลยเนี่ย ทนไม่ไหวแน่นอน เราก็ต้อง มีปรุงรสบ้าง แต่ไม่มีรส เค็มจัด เท่านั้นเอง ผมก็ปฏิบัติตัวอย่างนี้โดยเตือนตัวเองว่าอย่ากินเค็มมากอย่ากินเค็มมาก สำหรับปรุงรสพอดิบพอดี ก็เท่านั้นเป็นพอ ก็ประคองตัวมาได้เหมือนกันนะครับ เมนูอาหารอินเดียที่ผมเรียนให้ได้ทราบเนี่ยนะครับ ยังมีขายอยู่ที่ New World จนกระทั่งถึงสิ้นเดือน ผมจะหาเวลาไปรับประทาน สักครั้งหนึ่ง เพราะว่า กลับมาถึงกรุงเทพไม่มีว่างเลย ต้องเข้างานตลอด เพราะเป็นงานที่ เขาเตรียมไว้ ที่ผมจะต้อง ไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นที่สวนดุสิต ไม่ว่าจะเป็นที่ อุทัยธานี ซึ่งในตอนนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีไปเข้าค่ายเบาหวาน ไปบรรยาย ให้สมาชิกชมรมเบาหวานฟัง เป็นประจำทุกปี กลับมาได้วันเดียว ก็จะต้อง เดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ เขามีงานเทศกาลอาหาร ท่านผู้ว่าประสงค์พิทูลกิจจาบุกตัวเอาไว้ ผมก็ต้องเดินทางไป นั่นแหละครับ แล้วพอวันที่ 10 เมษา ก็ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้ว ท่านจะเห็นได้ว่า เส้นเดินทางบนมือของผมนี่ มันยาวมาก อายุป่านนี้แล้วก็ยังต้องเดินทาง ไปโดยตลอดไม่ได้มีหยุดยั้ง บางคนเขาเรียกว่ามนุษย์เหล็ก แต่มันเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิมซะแล้วล่ะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อย่างสมัยก่อนๆเมื่ออายุน้อยๆ เดี๋ยวนี้มันเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิม แต่ก็ยังเป็นเหล็กอยู่ พอจะไปไหนมาไหนพอจะรับใช้ท่านผู้ฟังได้ มีคนถามว่า ไปที่ ฟินแลนด์ มีอาหารอะไรอร่อยอร่อยบ้าง ฟินแลนด์นั้น เขาก็มีเนื้อกวางเรนเดียร์ เหมือนกับเราไปญี่ปุ่น จะต้องหาเนื้อมัตสึสกายะ หรือโกเบบีฟรับประทาน ที่โน่น เขาก็มีเนื้อกวางเรนเดียร์ ถึงแม้ว่าจะไม่นุ่ม เหมือนกับ เนื้อวัวเลี้ยง ที่ญี่ปุ่น กวางเรนเดียร์นั้น เลี้ยงตามธรรมชาติ แล้วก็จะมีมากมายอยู่ในเขต Arctic Circle Arctic Circle นั้นเป็นดินแดนที่ มีเนื้อที่กว้างขวาง เท่าๆกับเศษ1/4ของประเทศไทย ประกอบด้วยป่าไม้เป็นไม้สน ที่เขาตัดฟันมาทำกระท่อมไม้สน แล้วก็ส่งมาขายเมืองไทยนั่นแหละนะครับ มีไม้สนสลับกับ ห้วยหนองคลองบึง และก็ทะเลสาบที่ใหญ่ กว้างสุดลูกหูลูกตา ทางตอนเหนือของฟินแลนด์นี้ มีทะเลสาบที่ใหญ่เป็นที่3ของโลก อยู่ที่ตอนเหนือของฟินแลนด์ พอเวลาหน้าหนาวทะเลสาบเหล่านี้ จะ มีน้ำแข็ง เต็มไปหมด หิมะก็ตกทับถมมา ถ้าเราเดินทางไปไหนมาไหน มองเห็นที่เวิ้งว้าง แล้วก็มีหมู่ไม้ ที่อยู่สุดสายตา นั่นแหละครับ คือทะเลสาบ คือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ที่เรามองเห็นอยู่ที่สองข้างทาง คนน้อยมากครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณไม่ถึง 200,000 เมืองใหญ่ๆอย่างโรวานิมี ซึ่งเป็นเมืองซานตาคลอส มีคนแค่ 56,000 คนเท่านั้นเอง อาหารการกินนั้น ก็ มีปลา ปลาดองของเขาอร่อยอร่อยเหลือเกินครับ ไม่ทราบว่าใช้เนื้อปลาอะไร แต่ไม่ใช่ปลาแซลมอน เพราะปลาแซลมอนเขาจะเอามาทำเป็นสเต็กปลา หรือไม่งั้นก็ เป็นปลาที่เรียกว่า smoke ปลา smoke ปลาเรียกว่า เขาเรียกว่า เหมือนปลาดิบเนี่ยครับ เขา smoke ด้วยควันไฟ เป็น smoke แซลมอน ปลาที่มาทำปลาดองเนี่ยไม่ใช่ปลาแซลมอน อาจจะเป็นปลาในน้ำกร่อย อย่างที่เขาเรียกว่า white fish หรือปลาอื่นๆก็เป็นได้ เขาแล่เอาแต่เนื้อ แล้วก็มาหมัก เป็นปลาดอง ดองสองอย่าง ดองน้ำใส กับดองมัสตาร์ด กินกับ แตงกวาดองอีก หั่นแบบ แตงกวา เฉือนตามขวางเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ดองจนกระทั่งเปรี้ยวได้ที่มากินกับปลาดอง ซึ่งมีรสจัด ทั้งเค็ม ทั้งเปรี้ยวกลมกลืนกัน รับประทานกับขนมปัง ขนมปังสดที่นั่นนะครับ เขา เอามาวางบนเขียงทั้งก้อน ให้เราตัด อร่อยอร่อยกว่าขนมปังปิ้ง อร่อยอร่อยกว่าขนมปังอื่นๆที่เขาอบมาเรียบร้อย เจ้าขนมปังสดเนี่ย ตรงขอบมันจะกรอบไม่แข็ง ข้างในมันจะนุ่ม เมื่อไปรับประทานกับ ปลาดอง มันเข้ากันเหลือเกิน โปะเดยเข้าไปมากๆ แทนที่จะรับประทานกับมันฝรั่ง ซึ่งเราไม่ค่อยถูกโลกกันมันฝรั่ง ก็ใช้ขนมปังสดนี่นะครับ ด้วยเหตุที่ผม มีของแสลง คืออาหารรสจัดรสเค็มโดยเฉพาะรสเค็ม ปลาดองนี่มันเค็ม มันเค็มนำ มันก็เลยทำให้ ครีเอตินินของผม สูง จนกระทั่ง เข้าระดับ High Normal 1.5 ต้องลดครับ เรื่องลดนี่ไม่ยาก เพราะว่ากรุงเทพไม่มีปลาดองให้กิน เพียงแต่ ไม่กินน้ำปลาพริก ให้มากนัก ก็เท่านั้นเอง เราก็สามารถที่จะ อยู่สบายๆได้ โดย มีของแสลงเพียงเล็กน้อย นั่นก็เป็นอาหารที่ ผมไปได้รับประทานอยู่ตลอดเวลา ที่ ฟินแลนด์นะครับ เนื้อกวางเรนเดียร์กับปลา white fish เป็นอาหารหลัก ที่รับประทานกัน แล้วก็ อร่อยอร่อยด้วยครับ สวัสดีครับ